เที่ยงบันเทิงสดกลับมาแล้วนะคะ ขอต้อนรับสองนักแสดงจากรักซ่อนรสนะคะพี่อั๋น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
แล้วก็น้องมิลลี่ค่ะ
ครับผม
ะ
เมื่อวานนี้น้องมิลลี่เพิ่งจะมาเป็น MC Special ที่รายการของเรา เป็นยังไงคะตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรก
ไหม
และไม่รู้จะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่า เฮ้ยล้อเล่น
ไม่คู่กับใครน้องคู่กับใครนิวนวด
กับพี่นิวหนวด
นั่นแหละถือว่าได้เจอกับพิธีกรอันดับหนึ่งของช่อง 7 HD
ถูก พี่นิวช่วยเยอะมาก
อยู่แล้วใช่ก็จะสบายหน่อย
ค่ะ
เขาบอกให้เอาอีกเขาบอกให้บิว
ค่ะ
เอาอีกเหรอ
อีก
อุ๊ย
พอแล้วเอาแต่พอประมาณพอประมาณเนาะต้องบอกอ่านดีกว่าพี่เจี๊ยบคิดถ
ครับผม ครับผมคิดถึงเหมือนกันนะคิดถึงครับผมคิดถึงทุกคนเลยครับ
ึ งพี่เจี๊ยบไหม แต่เมื่อเช้าเนี่ยเดินเข้าช่องมา
ทุกคนตื่นเต้นนึกว่าอันหายไปไหนยังอยู่นะฮะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ไหมเอาบอกสิยังอยู่ไหม
ยังไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนเพียงแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้แวะเวียนเข้ามา
ผมยังอยู่ ไม่ได้ไปไหนครับไม่ไปไหน
แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีทุกคนก็เลยแบบแสดงความคิดถึงอย่างหนักมาก
ใช่ ครับผม ใช่ทุกคนเหมือนแบบหาอุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
หนาวหรือเปล่า
แอร์เย็น
เออทุกคนดูคิดถึงอะไรอย่างงี้ครับผม
มาพูดถึงละครกันบ้างรักซ่อนรสเรื่องนี้เนี่ยคู่ของเราก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่มาเติมเต็มให้ละครพูดถึงบทบาทกันสักหน่อยค่ะของแต่ละคน
ครับ อ่ะให้น้องก่อน
ของหนูนะคะก็รับบทเป็นฝนทิพย์ค่ะจะเป็นน้องสาวของอามินชีก็คือนางเอก
อืม
จะมีความแบบว่าแสบซนซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราก็จะอยู่ข้างพี่ แต่ว่ามันก็จะมีแบบการที่น้องฝนทิพย์เนี่ยจะคอยสร้างปัญหาให้พี่ฟ้าใสอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อือหือ
แล้วฝั่งของพี่อั๋นเป็นไงบ้างคะ
ของอันเป็นอาทิตย์ครับในเรื่องเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าเก่งทุกด้าน แต่สุดท้ายแพ้พี่ออฟคนเดียว
ไม่มีด้านไหนไม่เก่งเลย
เออ
โอ
คือยิง้ปืนได้บูได้ทำอาหารได้ช่วยนางเอกช่วยนี่ได้หมดสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
แพ้พี่ออฟ
แพ้ทาง
แพ้ทางแพ้ทางใช่
แต่เห็นบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งอ่านแล้วก็น้องมิลลี่
ใช่ครับผม
ค่ะ
ด้วยเป็นยังไงบ้างทำงานร่วมกัน
ใช่
พี่อั๋นน่ารักมากค่ะ
เฮ้ ยโอเค
<laughs> ไม่ อะไรไม่อย่ามองอย่างนี้ไม่น่ารักจริงๆ คือพี่อั๋นเป็นคนที่เล่นละครดีอยู่แล้ว แล้วก็
เออ
เรียกว่าไงคะทำงานเก่งเออใช่
อ่าฮะ คืออันเจอน้องเขาวันแรกทั้งที่โรงเรียนนั่งถ่ายอยู่ในฉากในรถอันก็พยายามแบบแกล้งเขาบอกว่าเฮ้ยพี่เทคเดียวนะอย่าให้เสียเวลานะนู่นนี่นั่น
อันน่ะขิง
กดดันเลย
สรุป
ไว้ก่อนขิงไว้ก่อน
สรุปนี่เทคคนเดียว
สิงสนามซ้อมหรือเปล่าเรา
เออ เราเทคคนเดียว
เทคเดียวนี่คือหมายถึงเราอะเทคคน
เราเทคน
เออ
เดียว
เดียว
คือ เราคิดเนี่ยเด็กสมัยนี้มันเก่งกว่าตอนที่เราเล่นเรื่องแรกอีกอะเพราะเรื่องแรกใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เรื่องแรกค่ะ
แล้วแบบ เออแล้วอ่านรู้สึกโอ้โหเราเรื่องสองเรื่องแรกเรายังไม่ได้เท่าน้องเขาน้องเขารู้มุมกล้อง
ค่ะ
รู้อะไรเราแบบกลายเป็นว่าเราแบบผิดที่เรากันเลยแล้วเราเกรงเลยทีนี้ใช
ตายแล้วอ่านเสีย่ชื่อ
นี่เราเห็นว่าในกองเนี่ยเขาเมาส์มาว่าจริงๆพี่อั๋นเป็นคนมีมุกเยอะมากมีการได้ตบมุกอะไรกันบ้างไหมคะ
อืม
พี่อั๋นตลกอยู่แล้วอะค่ะใช่
ตลกคือพยายามคืออย่างอั๋นกับพี่ออฟเนี่ยเราสนิทกันอยู่แล้วแต่อย่างน้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มิลลี่กับมินชีเนี่ยเขาจะเจนค่อนข้างที่จะห่างกับพี่ออฟแต่เขาจะใกล้เรา
ค่ะ
ค่ะ
อั๋นก็พยายามแบบพยายามให้ <laughs> ไม่คือไม่ได้บอกว่าพี่ออฟอายุเยอะหรืออะไร
พี่อั๋นหมายความว่าไง
หมายความว่ายังไง
ไม่ไม่
คือ
แปลกๆ
ไม่
และอีกอย่างคือมันเป็นความที่พี่ออฟเขาจะเป็นผู้ใหญ่ไปไงเราก็พยายามเชื่อมให้มันเข้ามาด้วยกัน4คนมันจะได้มี
แปลกๆ ค่ะ
เป็นตัวเชื่อมเป็นตัวเชื่อม
ความสนุกกันเป็นตัวเชื่อมแบบเชื่อมต่างวัยแล้วก็เดี๋ยวเรามี โออะไรนะ
โอฟาตัวแค่นี้
โอฟาที่แบบ
เด็กน้อยเหรอ
10 กว่าขวบเองอะไรเงี้ยตอนนี้สูงแล้วหล่อแล้วเราก็พยายามแบบให้มันแบบอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันจะได้แบบละครมันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันได้
ตอนนี้โตเท่านี้แล้วอะ
ค่ะ
แต่ในเรื่องเนี่ยรู้สึกว่ามิลลี่จะหลงรัก
ครับใช่ ใช่ครับผม
อั๋น
ใช่
ใช่
แต่อั๋นไปหลงรักมิ
รักมินชิ
รักมินชี
นชีเป็นยังไงบ้างกับความรักสามเศร้าเราสามคน
คือ ในเรื่องเนี่ยอั๋นเนี่ย เป็นเพื่อนกับมินชิ
อืม
ส่วนอันเนี้ยเป็นน้องสาวมินชิซึ่งเขายังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยอ่ะแล้วเราเป็นจบมหาลัยแล้วถ้าสมมุติว่าจะมาคู่กันเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นคู่กันเลยมันจะดูแบบต่างวัยไปหน่อยแล้วมันทำให้
เป็นคู่รักเลยอ่ะ
ค่ะ
น้องดูแบบเขาเรียกว่าแก่แดด
พี่อ่าน เราหรือเปล่าที่มาชอบเด็ก
อันนี้ไม่ เรา
เราหรือเปล่า
ไม่ที่พี่ชอบพี่สิ
ในตอนสุดท้ายไง
สรุปใครชอบใครก่อนใครชอบใคร
ในตอนสุดท้ายไงเ
นี่
ก่อน
ราชอบเขาก่อน
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กคือก็เลยรอให้น้องโตก่อนแล้วเราค่อย
อ๋อ
รอน้องโต
แบบไอ้นี่การอะไร
แต่ว่าอันนี้คือในมุมมองของพี่เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบอาจจะรู้สึกว่าอ่านกับมิลลี่เนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคู่มือที่สูสี
อืม
เพราะว่าน้องอ่านอาจจะยังไม่รู้พี่เจี๊ยบสัมภาษณ์น้องมาหลายรอบทุกคนจะบอกในกองน้องมิลลี่พูดเก่ง
ครับ ใช่ใช่มิลลี่พูดเก่งมากมิลลี่
พูดเก่ง
ช่างคุยแล้วมาเจอกับอ่านเป็นคนที่มุกเยอะก็พอเจอกันมันเคมีมันลงตัวพอดีไง
พูดเก่งมาก มันจะแย่งกันพูดไง
เอาจริงๆมันจะแย่งกันพูด
เป็น คู่ที่ถูกต้อง
มันจะแย่งกันพูด
และจะสู้กันเสมอ
ทีมเสียงนี่ปรับขึ้นลงไม่ทันใครจะพูดใครจะ
ใช่ แล้ว
แล้วเห็นว่าในกองเนี่ยสาวๆฝั่งสาวๆมิลลี่กับมินชิในเรื่องก็คือเป็นพี่น้องกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ในชีวิตจริงก็คือเป็นพี่น้องกันไปแล้วยังไงคะความซีของเรา
ใช่ ก็คือจริงๆอ่ะมินชีอะเด็กกว่าหนูใช่ไหมคะส่วนหนูโตกว่าแต่ว่าตอนที่เราเล่นละครอ่ะเราก็บอกมินว่าเออมินเรียกมิลลี่เลยเพราะว่าจะได้มีความแบบสนิทสนมกันเวลาเล่นเป็นพี่น้องอ่ะจะได้แบบโอเคเข้าใจ
ค่ะ
ส่วนมิลลี่ก็จะเรียกมินชีว่าแบบมินแล้วพอตอนเนี้ยหนูก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าจบละครแล้วอะแกค่อยมาเรียกพี่ก็ได้
หายใจบ้างหายใจก่อนหายใจบ้างเวลาพูด
<laughs> แล้วพอมินชีจบละครมาใช่ไหมมินชีก็แบบต้องเรียกพี่ปะนี่ก็แบบไหนลองซิพี่มิน เรียกไม่ได้เรียกไม่ได้เลยเรียกไม่ได้
เขาอยู่ในกอง เขาอยู่กันแบบตัวติดกันตลอดเลยนะ
ใช
เป็น่แบบปาท่องโก๋เลย
คน ใช่
เอาฝั่งผู้หญิงเขาตัวติดกันฝั่งคุณตัวติดกันไหมกับคุณออฟ
ก็ต่างคนต่างนอนเนี่ย พูดไม่ทันเด็กๆ
พูดทันสาวๆอย่าบอกเด็กๆเธอไม่ได้
อ๋อสาวๆ
เราก็ไม่
อายุเยอะขนาด
สาวๆ
ได้แก่
นั้น
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ขนาดนั้นเราไม่ได้เป็นคุณลุง
พี่อ่านยังหนุ่มๆอยู่
ยังหล่อขนาดนี้แต่สำหรับคุณอ่านกับคุณออฟก็คือเตะบอลด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับผม สนิทกันอยู่แล้วพูดกับพี่ออฟนี่เข้ามาตั้งแต่อ่านเรื่องแรกๆเลยครับแล้วก็อยู่กับเกาะกลุ่มกันมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
การทำงานด้วยกันก็เลยไม่
สบายครับสบายสบายแล้วยิ่งมาเจอเด็กๆที่แบบเล่นเก่งยิ่งไปด้วยกันได้
สบาย โอเค
เมาส์พานางหน่อย สำหรับคุณออฟกับน้องมินชีเป็นยังไงบ้างเวลาเขาทำงานด้วยกัน
มินชีนี่สไตล์เดียวกันเลย
อย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าจะเมามินชีก็คือเข้ามิล
มิล
มิล
ลี่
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 เป็นอย่างนี้เลย
คือก็คือเดียวกันแล้วยิ่งมีเจ้าโอฟาดีโอ้โหสามคนไปด้วยกันแบบ
กองแตก
ใช่กองแตก
energy เนาะ energy
เวลาแบบพูดเวลาแบบกำลังจะถ่ายอะไรก็บอกเฮ้ย ฟังก่อน
ค่ะ
อย่าเพิ่งตอบพวกพี่ไม่ทัน <laughs> พวกพี่เริ่มไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมใช่
ละครเรื่องนี้จริงๆมันเป็น comedy ไหมคะ
ใช่
part ของอั๋นกับมิลลี่น่าจะเป็น comedy ลบกึ่ง rom-com ประมาณนั้น
รักซ่อนรสเนี่ยมันเป็นละครรีเมค
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พี่เจี๊ยบไม่อยากจะบอกว่าพี่เจี๊ยบเล่นละครเรื่องรักซ่อนรสด้วยนะ
ได้เป็นใครครับ
จริงเหรอพี่จำเรื่องใครคะ
ใช่
จริงเหรอ
ก็รู้สึกรุ่นอุ้ยตายละรุ่นใช่
<laughs> นี่เราขยับไปอีก step นึงแล้วนะ
อยากหาภาพเลยอะอยากหาภาพเลยอะ
อย่าหามาอย่าหามารุ่น
อินเสิร์ตภาพได้ไหมคะ
ไม่รุ่นเวอร์ชั่นของพี่เจี๊ยบรู้สึกจะเป็นพี่สเตฟานกับน้องพิงกี
กับพี่พิงกี้ใช่ไหมครับอืม้
ค่ะ
โอ้กี่ปีมาแล้วคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ 3 ปีที่ผ่านมาเองน้องเนย
ไม่นานเท่าไหร่ไม่นานเท่าไหร่
งั้นแสดงว่าพี่เจอาจจะได้เป็นบทมิลลี่ป่ะ
หรือเปล่า
ไม่ค่ะพี่เจี๊ยบจะเล่นเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่มีความแบบแซ่บซ่านพี่เจี๊ยบกับพี่
อ๋อของ
ฉัด
กรม
เบล
น่าจะใช่พี่เจี๊ยบ
น่าจะ
ชาดาฉัด
จะกินกับพี่กรม
เบลถ้าเล่นเป็น
ใช่นั่นเป็น
พี่กรมนพล
ทางงานเล่นเป็นเบ
ชาดา
กิน
ล
ฉัด
กันในเรื่องอย่างเงี้ยกินกันในห้องครัวอะไรอย่างเงี้
อืม อ๋อ
ย
อ๋อแซ่
กินอาหาร
กิน
บๆกินอาห
กันในห้องครัว
อาหารกันในห้องครัวอ้าว
าร คุณผู้ชมตกใจหมดว่ากินอะไรกินอาหาร
รักซ่อนรสไง
อื ม
นี่เราก็พูดถึงว่าเรื่องนี้นะอย่างที่บอกเลยชื่อเรื่องก็คือเกี่ยวกับอาหาร
ใช่ครับ
ใช่
เราสองคนนี่ได้มีส่วนร่วมในการทำอาหารหรือการชิมอาหารอะไรไหมคะ
ของอั๋นเส้นเรื่องของอั๋นเป็นร้านอาหารข้าวหมูแดงหมูกรอบ
อืม
ที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านที่เขามาย้ายมาอยู่
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามิลลี่เนี่ยเป็นเหมือนกูรูด้านอาหารเราก็พยายามทำอาหารให้
อืม ค่ะ
มิ
เขา
นชิ
เออมินชิ
มินชิ
งง
ชื่อมันใกล้ๆกันชื่อมันคล้ายๆ
มันชื่อมันใกล้ๆกัน
มินชิเนี่ยเขาเป็นเหมือนลิ้นอะไรลิ้นนางฟ้า
ลิ้นนางฟ้า
เขาจะชิมอะไรเนี่ยเขาจะรู้หมดว่าเราใส่วัตถุดิบอะไรบ้างแล้วเราเป็นเหมือนพ่อครัวที่
อืม อืม
เราทำอาหารเก่งที่แบบเป็นมรดกมาจากคุณพ่ออะไรเงี้ยเราก็มาช่วยเขาเป็นเพื่อนแต่วัยเด็กอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วในชีวิตจริงเราทำอาหารไหม
โอ้โหยากครับทำไม่ค่อยได้มีโอกาส
นึกว่าโอ้โห
เออนึก
โอ้
เก่ง
ว่าโอ้
โหเก่งโอ้
มาก
เก่งเลย
โหยากครับยากส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายกินซะมากกว่า
นี่ได้ทุกเมนู เป็นนักชิม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วน้องมิลลี่ล่ะ
มากกว่า
ก็คือตอนที่อยู่ในเรื่องหนูก็ไม่ได้ทำอาหารเหมือนกันค่ะแต่หนูกินฉ่ำหนูบอกเลยคือพี่ที่
อ่า เออ
อืม
แบบว่าทำ prop อะจะดีใจมากเพราะว่าหนูจะกินทุกอย่างหมดโดยที่ไม่ต้องทิ้งอะไรเลย no food waste หนูบอกเลย
อืม กินกินกินจนไม่ continue
ไม่มิลลี่
อาหารฉากต่อไปคือไม่คอนเพราะว่ามิลลี่กินไป
เออใช่ใช่
ใช
แล้วครึ่ง
มิลลี่ถามเขา
่
หนึ่ง
หรือเปล่าลูกว่าอาหารนะเขาทำมาวันไหน
อุ้ยไม่ได้ถาม
เอาแล้วรอดมาได้ยังไง
ถึงว่าล่ะท้องเสียเลย
แต่อร่อยนะแต่อร่อยนะอาหารในกองอร่อยครับในฉากก็อร่อย
อร่อยอร่อยค่ะอร่อยมาก
แล้วการทำงานกับนักแสดงอีกรุ่นหนึ่งอย่างรู้สึกจะมีคุณแก้มกวินตาใช่ไหมคะ
ใช่มีพี่ตุ๊กวิ
แม่ตุ๊ไง
แม่
ยดา
โอ้สบาย
เป็นยังไง
ด้วย
ครับกลายเป็นว่าอั๋นสนิทกับแม่ตุ๊ไปเลย
บ้าง
ใช
ชวนไป hang out กันตลอด
่
หรอ
ใช่เพราะว่าคืออย่างเราจะอยู่ในกลุ่มเนี้ย พูดได้ไหมเนี่ยแก hang out
พูดได้พูดได้พูดได้
<laughs> ได้
ไม่แต่ว่าทุกคนกำลังงงว่าเธอไป
คือแบบ
hang out อะไรกับแม่
แม่เนี่ยเป็นฝ่ายชวนเพราะแม่เขาเป็นนักร้อง
อ่า
เวลาแม่เขาจะไปร้องเพลงที่ไหนเนี่ยเขาจะไลน์มาแล้วว่าเอ้ยอั๋นสะดวกมานั่งดูแม่ร้องเพลงไหมอะไรเงี้ยเราว่างเราก็ไปแบบไป
ค่ะ
hang out กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแล้วก็มีแก๊งหนึ่งที่เป็นแก๊งพี่ๆ3คนเลยครับก็จะไปกันตลอด
อ่า เออ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ไปกับเขาด้วยไหม
หนูก็นัดมินชิฉ่ำเลยแต่มินชิอยู่ชลบุรีนัดกี่ทีไม่เคยเจอกันเลยสักที
นี่ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กับมินชี
หมายความว่าน้อง
ใช่คือมินชิจริงๆคืออยู่ชลบุรีอะค่ะแล้วเขาไม่ได้อยู่ในกรุงเทพใช่
ใช่ชลบุรี ไลฟ์สดอยู่
ใช่ไลฟ์สดอยู่
แล้วเป็นยังไงบ้างคะการเข้าฉากร่วมกัน
สนุกครับสนุก
สนุกค่ะสนุกมาก
คือมัน คือมันต่างวัยพี่ออฟแม่ตุ๊อั๋นมิลลี่มินชีแล้วก็มี
ค่ะ
โอฟา
โอฟาแต่กลับกลายเป็นว่าพอเข้าด้วยกันมันกลายเป็นครอบครัวมันเหมือนครอบครัวไปแล้วอะเวลาเล่นก็จะเป็นคุณย่าจริงๆเป็นน้องสาวจริงๆเป็นน้องชายจริงๆ
ค่ะ feel มันได้เนาะแบบความรู้สึกเลย
ใช่ feel มันได้ คือมันไม่ได้มีช่องว่างของอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าพอมันเล่นปุ๊บมันก็ไปขอให้แบบคลิกกันมันก็สบายแล้ว
ค่ะ
อ่าใช่อ่ะ
ใช่ครับผม
พอนักแสดงทำงานร่วมกันแล้วเข้าขากันการรับส่งการส่งอารมณ์มันก็สบาย
มันก็สบายใช่ใช่
หัวเราะอะไร
ตอนหนูเห็นในวิดีโอมันแบบว่ามันตลกจังเลยหนูแบบ
มีอะไรจะพูดไหม
อ๋อ
ดูดิ้นมากอยู่คน
เห็น
ดู
เดียว
ตัวเองเห็น
ดุกดิกเหรอลูก
ดูในวิดีโอนี่ยุคไหนเนี่ยพูดดูในวิดีโอ
ดูในคลิปเหรอต้องพูดว่าอะไรอะดูใน VTR
เออ
นี่แฟนๆเขาแอบถามมาว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยที่บอกว่าเป็น comedy นี่ comedy จริงหรือเปล่าแล้วเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมันจะมีการพลิกแพลงยังไงหรือเปล่า
อืม
spoil หน่อยได้ไหมคะ
ฝั่งของอั๋นเนี่ยจะเป็น comedy ที่ช่วยเหลือแต่ฝั่งเนี่ยเขาจะเป็นดราม่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีการกลับไปทวงสิทธิ์ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยซึ่งอั๋นก็จะเป็นฝ่าย
ใช่มี
support
อืม
แต่ก็คือตอนแรกที่วางเอาไว้เนี่ยเขาให้อั๋นเนี่ยเป็นแนวแบบนิ่งๆเข้มๆขรึมๆ
ค่ะ
แต่พอถ่ายไปเนี่ย character มันดันไปทับกับพี่ออฟ
อ่
อ่า
เขาก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้งั้นเดี๋ยวมันจะซึมไปทั้งคู่งั้น
า
อ่า
ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวอั๋นมา comedy อั๋นก็จะมาแบบ
ซึ่งถนัดเลย
ใช่ก็ทางแบบโบ๊ะบะแบบหยิบปืนมา
เข้าทางเราเลย
magazine หล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
เออมิลลี่ล่ะดราม่า
จริงๆ คือมันมีทั้ง comedy แล้วก็ดราม่าแต่ตอนแรกที่รับเรื่องนี้เขาบอกว่าเอ้ยเป็น comedy โรแมนติกสนุกเลยแต่พอถ่ายจริงร้องไห้ฉ่ำ
อืม
ร้องไห้ร้องไห้
เออ
เออ
ร้องไห้เยอะมาก
<laughs> ร้องไห้ฉ่ำ
ยากไหมยากไหมร้องไห้
ก็ยากค่ะแบบว่าแต่ว่ารู้สึกว่าบทเขาเขียนมาทำให้เราเข้าใจตัวละครแล้วก็เข้าใจความสัมพันธ์ของไม่ว่าจะเป็นคุณย่าทั้งครอบครัวหรือว่าความสัมพันธ์ของพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือสมมติว่ามีใครคนนึงเป็นอะไรไปเราก็เกิดความเป็นห่วงคือแค่นี้เราก็แบบสามารถร้องไห้ออกมา
อืม อืม
อินแล้วแสดงว่าเป็นคนแบบอินกับบทง่าย
ได้แล้วใช่มันอินแล้ว
เออ
อ่ะไหนๆก็จะหมดเวลาแล้วก่อนจะหมดเวลาฝากละครกันสักหน่อยค่ะฝากติดตามคู่
ค่ะ
อ่ะ
ของเราหน่อย
เอาเลยค่ะ
ไม่พี่ฝากมาเยอะแล้วอ่ะ ปั้นอ่ะ
ค่ะ
<laughs> เอาฝากทั้งคู่โอเค
พี่มีเวลาให้โอเคงั้นหนูก่อนเลยกันนะคะยังไงก็ขอฝากละครรักซ่อนรสด้วยนะคะรับรองว่าสนุกแล้วก็ตลกฮาแน่นอนสามารถดูได้ทั้งกับครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักก็จะ
โอเค โอเค ครับ
happy แน่นอนค่ะ
ครับก็อ่านนะครับก็ขอฝากละครด้วยนะครับรักซ่อนรสนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักแสดงนะครับทุกคนตั้งใจทำออกมาเพื่อให้คนดูมีความสุขนะครับกับละครเรื่องนี้ครับ
เออ
นะทุ่มเททำงานกันแบบเต็ม
ครับผม
ไม่บอกเวลาหรอคะ
เอาเวลาค่ะโอเคค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ 6 โมงเย็นนะครับทางช่อง 7 HD นะครับผมนะยังพูดคล่องอยู่
จ้า
<laughs>
วันนี้ขอบคุณพี่อั๋นแล้วก็น้องมิลลี่มากๆเลยที่มาพูดคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ